สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะ StartYup ไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะ ทุกท่านก็ยังอยู่ด้วยกันกับพี่โสพล โสพล สุภมั่งมีนักเขียนหลายหัวนะคะ แล้วก็น้องหมี Infinity Podcast เจ้าเดียว เจ้านี้นี่เองเองเองนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศซะหน่อยก็คือว่าช่วงนี้เอาตรงแบบเพราะอะไรไม่รู้พี่เข้าเรื่องก็คือว่าเราอะค่อนข้างแบบเสพข่าวนะหันมาเสพข่าวแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมข่าวในประเทศไทยอะไม่มีแต่ข่าวหดหู่ทั้งนั้นเลยช่วงนี้ต้องขอประทานโทษนะสำหรับคนที่แบบเจอข่าวที่มงคลกว่าเราตอนนี้
แนะ แนะนำอ่านหนังสือ Stop Reading the News ครับผมใช่อันนี้เล่มนี้ดีมาก คือเขาไม่ได้บอกว่าเลิกอ่านนะ เพียงแต่ว่าเลือกอ่านจากสำนักแหล่งข่าวที่แบบเราเชื่อถืออะไรประมาณเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับว่าเลือกจังหวะที่มันดีๆ ไม่ต้องเสพอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้เนาะก็หาแหล่งข่าวที่เราเชื่อถือได้อะไรประมาณเนี้ยอาจจะแบบวันนึงไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ยกำหนดของตัวเองกำหนดเวลาของตัวเองไว้การเสพข่าวอะไรประมาณนี้ใช่แต่ว่าเล่มนี้ดีเล่มนี้ดี ผมว่ามัน overload อะมนุษย์อะตอนเนี้ยเราเราเองก็รู้สึกว่าผมก็รู้สึกเหมือนกันนะช่วงก่อนนี้ละแต่ว่าช่วงนี้ก็ก็ดีขึ้นนะครับผมอย่างที่น้องมีบอกอะมีแต่ข่าวที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีอย่างวันเนี้ยอะเราพูดถึงวันนี้เนาะแบบมันก็มีข่าวแบบรันทดอะอะสำหรับผมที่ผมถือว่ารันทดนะเทียบการยิงเด็กอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบเราเป็นพ่อแม่เนาะเราไม่โอ้โหเห็นข่าวปุ๊บแล้วรู้สึกว่าโอ้โหใจนี่แบบหล่นเป็นตะตุ่มเลยอะใจวูบ
อืม อืมก็จริงๆมันคือวันนี้อะพูดตรงๆเราจะมาพูดถึงเรื่อง Startup นะคะก็พูดถึงเรื่อง Business ก็จริงวันนี้แต่ว่าขออนุญาตไว้อาลัยไว้อะณที่นี้แด่ครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตทุกท่านนะคะจากกรณีเหตุเกิดกราดยิงซึ่งเราก็พูดตามตรงว่าเอ๊ะมันเราเห็นตั้งแต่เด็กๆนะเวลาพวก
ครับ
Columbine High School สมัยที่แบบเด็กๆนะมันจะมีเหตุก็มักจะเกิดในต่างประเทศนะคือไม่น่าเชื่อทุกท่านว่าวันนี้มันมันใกล้เข้ามายังตัวเราแล้วก็ปัญหาสำคัญก็คือว่าเราไม่ได้ถูกเทรนให้รองรับสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้นะคะก็แต่ก็ไม่อยากอะพี่เอาตรงๆไม่อยากเนี่ยคือหมายความว่า
อืม
เฮ้ยวันนึงต้องให้ลูกหลานเรามาเรียนว่าเสียงปืนจะเป็นลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็หดหู่เนาะพูดตามตรงแต่ว่าก็
ก็ค่อนข้างหดหู่
อืมนั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวของธุรกิจกันดีกว่านะคะวันนี้เราจะพาไปพบกับธุรกิจที่เรียกได้ว่าหลายคนเคยผ่านแต่เราไม่แน่ใจว่าหลายคนเนี่ยเคยเหมือนกับใช้บริการเครื่องดื่มนี้หรือเปล่านะคะ
ใช่ครับ อ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงกระทิงแดงครับวันนี้เราบอกแล้วก็ Red Bull นะครับสำหรับแบรนด์นี้ผมว่าน่าจะคุ้นหูกับหลายๆคนแล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นคนไทยเองน่าจะคุ้นเคยเนาะส่วนฝรั่งส่วนคนต่างชาติก็จะคุ้นเคยกับคำว่า Red Bull ซึ่งตอนนี้ผมไปอยู่เมืองนอกคือตอนนั้นอ่ะรู้แล้วว่า Red Bull ก็คือกระทิงแดงใช่ไหมใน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 มุมหนึ่งนะแต่ว่าก็มีคนบอกว่าเฮ้ย Red Bull เนี่ยตอนที่อยู่เมืองนอก เธอก็มีฝรั่งบอก Red Bull เนี่ยไม่ใช่ของไทยผมแบบไม่กูก็เถียงสิแบบไม่ใช่ Red Bull เนี่ยกระทิงแดงของเป็นของไทยอะไรประมาณนี้คือแบบโอ้โหแบบ proud มากภูมิใจแล้วก็เอ่อตอนเนี้ยพอมาย้อนกลับไปดูอีกทีเนี่ยอ๋อโอเคที่จริงมันมีความแตกต่างอยู่แล้ววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเอ้ยเนี่ย Red Bull มันเป็นกระทิงแดงเนาะมันเป็นไปเป็นมายังไงแล้วก็ Red Bull เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงหลังจากที่กระทิงแดงเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้อ่ะน้องหมีดื่มกระทิงแดงไหม
ตอนเด็กๆจำได้ว่าเอาพูดตรงๆทุกท่านเป็นครั้งแรกในชีวิตคือกำลังเล่นน้ำทะเลอยู่ดีในวัยที่แบบเด็กมากประมาณสัก สามสี่ ขวบพ่อก็เดินมาแล้วบอกอ่ะลองดื่มซะหน่อยแล้วก็ให้จิบกระทิงแดงโอ้โหจิบปุ๊บรู้สึกว่าน้ำอะไรนี่ทำไมมันช่างอร่อยเช่นนี้ เออจริงๆมันหวาน
<laughs> มันหวานไงมันหวานใช่ไหมมันแบบ มันทำไม่ถูกปากคนไทยด้วยแหละผมว่านะคือแบบเขาทำได้ดีแล้วรสรสชาติถูกปากคนไทยแต่ว่านี่ก็คือปัญหาเหมือนกันตอนที่เขาไปต่างประเทศเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่ามันมันเป็นยังไงเนาะก็อ่ะโอเคกระทิงแดงอะครับน่าจะเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมานานนานมากๆแล้วนะคนต่างชาติก็จะรู้จักคำว่า
<chuckles>
Red Bull นะตอนนี้มีขายอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกคือมันเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งนะที่แบบไม่ค่อยมีเห็นแบรนด์อื่นๆที่ทำได้ขนาดเนี้ยที่แบบออกไปต่างประเทศแล้วก็นานาชาติขนาดนี้นะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาดูกันว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหนเนาะจุดเริ่มต้นนะครับก็คือคุณเฉลียวอยู่วิทยานะครับเป็นคนไทยเชื้อสายจีนไทยลำนะครับเป็นคุณปู่เนี่ยมาจากเมืองจีนเนาะส่วนคุณย่านะครับมาจากเป็นคนไทยแล้วก็แต่งงานกันเกิดในปีสองสี่หกหกเออก็เกือบร้อยปีแต่ถ้าสมมติว่านับนับของคุณอายุคุณเฉลียวนะก็ตอนนั้นร้อยปีก่อนหน้าเนี่ยคือเกิดแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาเกิดมาเสร็จปุ๊บก็ครอบครัวของเขาก็เรียกเขาว่าโกเหลียวเนาะนี่คือชื่อเล่นของเขานะครับโกเหลียวเกิดในครอบครัวยากจนแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับคุณคุณเฉลียวนะครับก็จะทำงานมาตั้งแต่เด็กอ่ะคือแบบโรงเรียนก็จะไม่ค่อยได้ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ค่อยมีเงินเนาะเขาก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขายผลไม้ลูกจ้างหาเปล่ต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับก็เอาเงินมาจุนเจือครอบครัวแต่ก็มันไม่เพียงพอครับเอ่อเงินที่ได้มามันก็แบบไม่พอกินอะไรประมาณนี้เขาก็เลยเหมือนคล้ายแบบไปเสี่ยงโชคอ่ะ
โอ้
เข้ากรุงเทพนะครับผมก็เสี่ยงโชคไปเข้ากรุงเทพไปทำงานที่กรุงเทพก็ด้วยตามประสาแหละคือแบบด้วยความที่ชีวิตของเขาอะครับเหมือนคล้ายๆกับว่าเรียนมาก็ไม่ได้สูงอะไรประมาณนี้งานก็ทำไปเรื่อยๆครับทำนู่นทำนี่จิ๊กจิ๊กจอกๆไปก็จนกระทั่งวันหนึ่งมีโอกาสมาเป็นเซลล์ขายยาออริโอไมซินของบริษัท เอฟ อี Silic นะครับทำงานตรงนั้นได้ประมาณเจ็ดปีคือตอนนั้นน่ะเขาได้ทำงานเพราะเหมือนคล้ายๆแบบพี่ชายอยู่อยู่ในโรงงานด้วยอะไรเงี้ยครับอยู่ในที่ทำงานเขาก็เลยแบบเออได้งานตรงนั้นเป็น connection เนาะก็วันหนึ่งก็เริ่มอยากทำธุรกิจของตัวเองพอทำงานตรงนี้มาเจ็ดปีปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มแบบเริ่มอยากทำธุรกิจของตัวเองนะครับก็เลยออกมาเปิดร้านขายยาแล้วก็โรงงานผลิตยาเล็กๆที่ของตัวเองนะครับในปีสองสี่เก้าเก้าชื่อว่าหจก ที ซี Pharmaceutical ก็ตอนนั้นก็คิดค้นสูตรยาเองแล้วก็ให้โรงงานที่ประเทศเยอรมันเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เขามี connection ละคือแบบทำงานมาเรื่อยๆก็มี connection ต่างๆนานาเนาะก็ให้โรงงานที่ผลิตยาที่เยอรมันเนี่ยเป็นผู้ผลิตแล้วก็นำยาเหล่านั้นมาขายในเมืองไทยนะครับผมคือเสียงตอบรับค่อนข้างที่จะดีคือผลิตยาด้วยด้วยความที่มันมีคุณภาพเนาะเขารู้แหล่งแหล่งขายวิธีขายอะไรประมาณนี้นอกจากนั้นอ่ะคือเขาเอายาของเขาอะครับไปโฆษณาในพวกแบบโรงหนังพวกหนังกลางแปลงตามวัดต่างๆหนังเร่วิทยุบนแท็กซี่อะไรเงี้ยครับซึ่ง เป็นครั้งแรกๆของประเทศอะที่ว่าเอ่อมีการโฆษณาผ่านสื่อบนป้ายไฟหลังคารถแท็กซี่อะไรเงี้ยครับทำให้คนไทยเนี่ยรู้จักยา ที ซี ไมซินมากขึ้นคือพอหลังจากที่เริ่มขายได้เรื่อยๆเนาะเขาก็กลับมาตั้งโรงงานผลิตยาตัวเองที่ประเทศไทยนะครับชื่อว่า ที ซี ไมซินอุตสาหกรรมจำกัดก็ผลิตยาตัวใหม่ขึ้นมาตอนนั้นก็ชื่อว่า ที ซี ไมซินเนาะก็ขายดีดีมากแล้วก็บริษัทก็เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆแบบแบบรวดเร็วครับหลังจากนั้นเนี่ยพอบริษัทมันเติบโตขึ้นเนี่ยครับคุณเฉลียวก็เริ่มเริ่มเหมือนคล้ายๆเห็นโอกาสในอุตสาหกรรมอื่นคือจะบอกว่าตอนนั้นพอ พอเขามีเริ่มมีเงินมีมีเส้นทางอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็ลองมองหาธุรกิจอื่นๆอย่างหลายๆอย่างแหละแต่ว่าเขามาเจออันหนึ่งก็คือเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่ม เนี่ยเพิ่มพลังงานเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะในประเทศไทยเองอะครับมีอยู่เพียงไม่กี่เจ้าตอนนั้นมีที่ดังๆเลยก็มีลิโพวิตันดีที่มาจากญี่ปุ่นแล้วก็มันรสชาติน้องมีเคยดื่มลิโพไหม
คือเอาตรงๆคือแยกไม่ออก
ลิโพอ่ะมันรสชาติเหมือนยาคือมันเหมือนยามากคือมันจะไม่มันจะมีความหวานนะแต่ว่ามันจะมีความเป็นยามากกว่ากระทิงแดงแล้วก็มันมีเอ่อมันมีเพียงไม่กี่เจ้าในตลาดแล้วก็ตอนนั้นมีลิโพวิตันดีที่ที่แบบครองตลาดอยู่
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นตลาดที่น่าสนใจอะไรอย่างนี้ก็เลยพยายามนำคิดค้นสูตรเครื่องดื่มชูกำลังของตัวเองขึ้นมาแล้วก็เอาไปลองให้กลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มเป้าหมายของเขาก็คือกลุ่มแรงงานเนาะแบบอุตสาหกรรมคนที่แบบทำงานโรงงานอะไรพวกนี้ครับก็เอาไปให้ชิมแล้วก็ลองแบบ feedback มาอะไรเงี้ยครับจนกระทั่งได้สูตรเขาก็นำสินค้าสู่ตลาดชื่อว่า ที โอ เปก ดีไซน์ ชื่อยี่ห้อนะแต่ว่าตัวสัญลักษณ์อะเครื่องหมายการค้าของเขาอะคือกระทิงแดงคู่นะจนตอนเนี้ยเราก็ติดปากกันพูดว่ากระทิงแดงกระทิงแดงใช่ไหม ที โอ เปก ดีไซน์ นี่ไม่ค่อยมีคนพูดนะแต่กระทิงส่วนใหญ่ก็จะพูดกระทิงแดงตอนที่ผมเป็นเด็กผมจะผมจะคิดอยู่เสมอว่าไอ้กระทิงแดงเนี่ยสองตัวเนี่ยเวลามันมันเอาเข่าชนกันใช่ไหมคือผมก็แบบเฮ้ยแบบมันกินกระทิงแดงแล้วมันคึกไงมันก็เลยเอาเข่าชนกันที่จริงมันไม่ใช่นะมันมีความหมายของมันอยู่กระทิงแดงคู่เนี่ยตัวกระทิงสองตัวเขาบอกว่ากระทิงสองตัวสองตัวหัวชนกันเนี่ยมันหมายถึงพลังงานนะครับส่วนสีแดงของตัวกระทิงเนี่ยหมายถึงความทรหดอดทนเนาะส่วนสีเหลืองคือข้างหลังเนี่ยมันจะมีรูปพระอาทิตย์เนาะเหมือนคล้ายๆแบบ sunrise พระอาทิตย์ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เหมือนพระอาทิตย์ที่มีแสดงถึงความมีชีวิตชีวานะครับผมก็กระทิงแสดงถึงพลังงานเนาะสีแดงของกระทิงเนี่ยหมายถึงความทรหดแล้วก็พระอาทิตย์ก็คือความมีชีวิตชีวาก็คือแบบทั้งทั้งสามอันเนี่ยก็รวมๆกันแล้วก็แบบเออสื่อความหมายว่าพอดื่มเสร็จปุ๊บก็ได้พลังงานเดินต่ออะไรประมาณนี้คือนอกจากที่รสชาติที่มันดีกว่าเครื่องดื่มเพิ่มพลังงานแบบเครื่องดื่มชูกำลังทั่วไปในตลาดแล้วเนี่ยมันยังมีแคมเปญนี้น้องหมีตอนที่ผมเป็นเด็กอะเคยเห็นไหมที่แบบเขาฝากกระทิงแดงไปแลกเป็นของพวกแบบแฟบสบู่ผงซักฟอกเสื้อยืดอะไรประมาณเนี้ยเคยเห็นปะ
เคยจำได้งั้นแสดงว่าจริงๆเนี่ยเป็นหนึ่งในแคมเปญแรกๆไหมพี่ที่ทำอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่คือมันเป็นมันเป็นกลยุทธ์การตลาดที่แบบตอนนั้นยังไม่ค่อยมีคนทำละกันแล้วก็มันเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วอะคือแบบว่าเราเราต้องพูดถึงกลุ่มผู้ใช้แรงงานเนาะเขาอยากจะเขาอยากได้ของฟรีอะเขาชอบของฟรีอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเขาดื่มแล้วก็เห็นใต้ฝาเนี่ยมันสามารถที่จะไปแลกที่ร้านโชห่วยได้อย่างอย่างร้านผมในสมัยก่อนอะเตี่ยก็จะมีแบบพวกของอะไรพวกเนี้ยสบู่แชมพูอะไรพวกเนี้ยคนก็จะเอาฝามาแลกผมก็จะเป็นคนนั่งนับฝา นับนับฝาแล้วก็แบบว่าเออฝานี้แบบแลกได้อะไรอะไรเงี้ยผมก็ใส่ใส่ถุงให้เขาลูกค้าเนาะแล้วก็พอทุกเดือนนะครับเซลล์ของกระทิงแดงก็จะมาเก็บฝานี้ไปนะครับแล้วก็จะเอาของใหม่มาให้อะไรประมาณนี้ก็สมัยนั้นแล้วก็มันขายดีมากคือแบบไอ้แคมเปญเนี่ยขายดีมากๆแล้วก็สามารถที่ครองตลาดได้อย่างรวดเร็วเลยแบบโอ้แบบมีคนซื้อเยอะมากกระทิงแดงจังหวะนั้นอีกอย่างนึงโครงสร้างทางสังคมก็เปลี่ยนด้วยเพราะว่ากระทิงแดงเองอ่ะก่อนหน้าที่กระทิงแดงจะมีมาในตลาดเนี่ยประเทศไทยอะครับเป็นประเทศเกษตรกรรมเนาะส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพชาวนาชาวไร่เป็นหลักใช่ไหมพอแบบส่วนใหญ่แล้วก็แบบเช้ามาทำงานเสร็จปุ๊บตอนเย็นก็หลับไม่ได้จำเป็นที่จะต้องดื่มเครื่องดื่มชูกำลังแต่ว่าโครงสร้างของสังคมมันเปลี่ยนไปมาเป็นคนทำงานในโรงงานมากขึ้นเนาะแล้วก็ขับรถบรรทุกเอ่ยขับรถแท็กซี่ขนส่งอะไรประมาณนี้มากขึ้นแล้วก็ทำให้ความต้องการของตลาดครับที่มีต่อเครื่องดื่มชูกำลังครับมีเพิ่มขึ้นสูงด้วยก็ทำให้กลายว่ากระทิงแดงกลายเป็นเพื่อนซี้เป็นเพื่อนสนิทที่เติบโตไปพร้อมๆกับจำนวนตลาดของชนชั้นแรงงานในตอนนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็กลายเป็นความสำเร็จของกระทิงแดงจนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็จะตั้งบริษัท ที ซี Pharmaceutical อุตสาหกรรมจำกัดออกมาเพื่อผลิตและส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศสองประเทศแรกที่เขาไปก็คือฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์ตอนนั้นเนี่ยไปในรูปแบบของกระป๋องน้องหมีเคยเห็นไหมกระป๋องสีทอง
โหอันนี้ไม่คุ้นเลย
ไม่เคยใช่ไหม
อืม
คืออย่างด้วยความที่ผมเกิดและโตในร้านโชห่วยมั้งมันก็เลยจะมี ก็เลยมีโอกาสจะได้เห็นไอ้ของพวกเนี้ยค่อนข้างที่เยอะแล้วก็มันมีจังหวะที่แบบมาเป็นกระป๋องสีทองด้วย นะแล้วก็แบบเตี่ยก็จะบอกว่าเออเนี่ยเป็นแบบรุ่นส่งออกอะไรประมาณเนี้ยส่วนของไทยมันจะเป็นขวดแก้วขวดแก้วไงอันนี้เป็นรุ่นส่งออกอะไรประมาณนี้ก็ชิมก็รสชาติก็ รสชาติรู้สึกว่าจะต่างกันนิดนึงนะไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากละกันก็ยังหวานอยู่แต่ว่าการไป ฮ่องกงหรือว่าการไปสิงคโปร์อ่ะก็ยังไม่ได้ทำให้กระทิงแดงเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติมันมาดังจริงๆในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันว่าทำไมมันถึงไปเป็นอย่างนั้นได้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับคุณเฉลียวเนี่ยมีโอกาสได้ไปรู้จักกับนักธุรกิจชาวออสเตรียคนหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณดิทริชเมเทซิสนะครับผมก็คุณดิทริชเนี่ยมาเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก่อนหน้าที่จะเจอคุณเฉลียวเนาะคือเขาเจอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมแล้วก็ก่อนหน้าเนี้ยสองสองปีก่อนหน้าเนี้ยเขามาเมืองไทยแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็แบบ jet lag อะน้องหมีแบบอารมณ์เหมือนคล้ายๆแบบนักนักธุรกิจเดินทางมาเมืองไทยเนาะแบบ jet lag แล้วก็โอ้ยแบบปวดหัวมากเลยประมาณเนี้ยไปหยิบกระทิงแดงมาดื่มแล้วหายพอหายปุ๊บเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยเจ๋งดีว่ะอะไรประมาณเนี้ยแบบมันดื่มแล้วแบบมันสดชื่นอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างนึงประกอบกับเขาไปอ่านหนังสือพิมพ์และเห็นว่าที่ญี่ปุ่นนะครับลิโพวิตันดีอ่ะเป็นบริษัทที่สร้างรายได้มหาศาลมากและในประเทศยุโรปเองเนาะเขามาจากออสเตรียเนาะในประเทศในประเทศแถบยุโรปเองอะครับยังไม่มีเครื่องดื่มประเภทนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันน่าสนใจเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาเครื่องดื่มประเภทนี้ไปขายที่ทางประเทศทางยุโรปได้ก็เลยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เจอคุณเฉลียวเสร็จปุ๊บก็ร่วมกันตั้งบริษัทนะครับชื่อว่า Red Bull จี เอ็ม บี เอช ขึ้นมาขึ้นในประเทศออสเตรียนะครับคุณเฉลียวและครอบครัวถือหุ้นอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะคุณดิติชถือหุ้นอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น Red Bull ขึ้นมานะครับตอนนั้นเนี่ย Red Bull เนี่ยก็เริ่มขายใน เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกในขณะนั้นแต่ว่ามันก็เจอปัญหาครับเพราะว่าอย่างที่น้องมีบอกอะว่ารสชาติอะมันแบบโอ้อร่อยใช่ไหมอร่อยสำหรับคนไทยใช่ป่ะแต่ว่ามันไม่ได้อร่อยสำหรับคนต่างชาติเว้ยน้องหมีคือแบบคนต่างชาติจะรู้สึกว่ามันมันหวานอะ
อืม
มันแบบหวานติดคออะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบโอ้โหกว่าจะกว่าจะปรับสูตรได้ใช้เวลาสามปีคือเขาก็เอาไอ้เนี่ยสูตรของของคนไทยเนี่ยนะก็ไปปรับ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 ลดความหวานลงใส่โซดานะครับแล้วก็เปลี่ยนโฉมจากกระป๋องสีทองเนี่ยก็กลายเป็นกระป๋องสีเงินแล้วก็คาดสีสีน้ำเงินใช่ไหมทำให้มันมีความ modern มากขึ้นแล้วก็ตีตลาดใหม่อีกรอบคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยตีตลาดรอบแรกละ fail นะครับก็เอามากับเอาสินค้ากลับมา redesign ใหม่เสร็จปุ๊บปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ตีตลาดอีกรอบตอนเนี้ยประสบความสำเร็จเพราะว่ามันไม่ได้เจาะกลุ่มแรงงานน้องหมีมันเจาะกลุ่มพนักงานออฟฟิศ และเจาะกลุ่ม เด็กนักศึกษาที่อ่านหนังสือหามรุ่งหามค่ำ คือแบบดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นมันเหมือนคล้ายโซดาเหมือนคล้ายแบบน้ำน้ำอัดลมอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่ามันเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเนาะแต่ก็นั่นแหละคือแบบพอเขาเจาะกลุ่มใหม่นะครับมันได้รับความนิยมรวดเร็วมากแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีแคมเปญแบบพวกกีฬา extreme ออกมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นแบบอ่า Red Bull ไปสปอนเซอร์พวก อ่ารถแข่งเนาะ snowboarding skateboarding อะไรเงี้ยครับกีฬา extreme ต่างๆก็จะมีแบบ Red Bull เป็นสปอนเซอร์ซึ่งนั่นคือกลุ่มเป้าหมายของเขานะครับกลุ่มที่แบบเป็น teenage เป็นคนที่แบบต้องการ energy อะไรเงี้ยครับเป็นคนที่แบบโอ้แบบออกไปทำกิจกรรมต่างๆที่น่าสนุกอะไรประมาณนี้ในชีวิตก็กลายว่าประสบความสำเร็จไปตอนนั้นก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับคุณเฉลียวก็ได้จัดตั้งบริษัทอีกบริษัทหนึ่งชื่อว่าเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดซึ่งกระทิงแดงเป็นผลิตภัณฑ์หลักละแล้วก็ต้องการที่จะทำการตลาดแล้วก็ประชาสัมพันธ์จัดจำหน่ายอย่างเต็มรูปแบบมากขึ้นคือแยกออกมาจากไอ้บริษัทบริษัทยาเนาะก็คือแบบมันทำกระทิงแดงจำกัดเนี่ยจัดตั้งเสร็จปุ๊บก็จะมีสินค้าอื่นๆออกมาตามนะครับชื่อว่าสปอนเซอร์อะไรเงี้ยก็เป็นของเขาเนาะแต่ว่าก็มีสินค้าบางตัวนะครับที่ออกมาแล้วไม่ได้ประสบความสำเร็จเช่นกันอย่างเช่นกาแฟกระทิงแดงน้ำมีเคยเห็นไหมแล้วก็มีกระทิงแดงโคลาด้วยนะกระทิงแดงโคลาเคยเห็นปะ
อืม แต่ส่วนตัวนะ หรือเราอาจจะคิดไปเองนะ ไม่น่าจะเป็น combination ที่ดีนะ
ไม่คือมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังน้องหมีมันแค่ใช้คำว่ากระทิงแดงมาประทับเฉยๆว่ามันนี่เป็นกระทิงแดงโคล่านะอะไรเงี้ยครับมันเป็นโคล่าแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องดื่มชูกำลังคือตอนเป็นเด็กอ่ะผมก็ดื่มกระทิงแดงโคล่าแล้วก็โดนเตียด่าว่ามึงดื่มกระทิงแดงถึงทั้งที่มันไม่ใช่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังแต่มันเป็นโคล่าไงเราก็พยายามอธิบายให้เตี๋ยวฟังว่ามันไม่ใช่กระทิงแดงแต่มันเป็นโคล่าแต่เตี๋ยวก็บอกว่ามันเป็นกระทิงแดงโคล่ามึงไม่ใช่กระทิงแดงได้ยังไงอะไรประมาณนี้ก็โดนด่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคือ
อืม อืม
perception ของคนนะครับน้องหมีพอพูดถึงกระทิงแดงเสร็จปุ๊บอะคนจะคิดถึงเครื่องดื่มชูกำลังถูกปะมันจะไม่คิดถึงอย่างอื่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าสินค้าที่มาออกมาแบบในรูปแบบของกระทิงแดงที่มันเป็นแบบอื่นนะครับมันก็เลยดูแปลกๆนิดนึงอะไรเงี้ยมันอาจจะดูไม่เข้ากันเพราะฉะนั้นมันก็เลย fail ตัวไอ้สินค้าพวกนี้ก็ก็ fail ไปก็คือแบบออกมาสู่ตลาดไม่รับความสนใจก็ก็ตกไปเลยประมาณนี้ก็คุณเฉลียวอยู่วิทยาเนี่ยก็มาเสียชีวิตลงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับส่งต่อธุรกิจให้กับทายาทโดย ที ซี Pharmaceutical หรือ ที ซี พี Group เนี่ยในปัจจุบันมีคุณสราวุธอยู่วิทยาดูแลต่อนะครับในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง สร้างรายได้รวมประมาณอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท กำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท แล้วก็ Red Bull จี เอ็ม บี เอช นะครับ มีคุณเฉลิมอยู่วิทยานะครับ เราไปต่อไป คือคุณเฉลิมตอนนี้และครอบครัวเนี่ยถูกจัดอันดับโดยนิตยสาร Forbes ว่ามีมูลค่าทรัพย์สินราวๆ เก้าจุดสาม แสนล้านบาท และร่ำรวยเป็นอันดับสองของประเทศไทย อันนี้น้องหมีน่าจะทราบดีเนาะ ก็คือโอ้โหแบบก็ร่ำรวยทั้งคู่อะไรประมาณนี้ ตลาดของกระทิงแดงนะครับก็จะดูแลโดย ที ซี พี Group นะครับ ก็ก็จะดูตลาดของประเทศไทย แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่ยังครองตลาดได้อย่างเหนียวแน่นนะ แล้วก็เชื่อว่าก็ยังเป็นเพื่อนสนิทของหลายๆคนที่แบบอ่านหนังสือโต้รุ่งหรือว่าอะไรพวกนี้โต้รุ่งอยู่นะ แล้วก็คนที่แบบทำงานหนักขับรถระยะทางไกลอะไรเงี้ย บางทีผมก็แบบก็ดื่มนะ แบบขับรถไปฝางสามชั่วโมงเงี้ย บางทีผมก็แวะเชียงดาวซื้อกระทิงแดงยกสดอะไรประมาณนี้ก็มี ก็ Red Bull นะครับ ในต่างประเทศก็จัดการโดย Red Bull จี เอ็ม บี เอช นะครับ มีกลุ่มเป้าหมายเป็นวัยรุ่นซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นพวกแบบเราก็จะเห็นพวกสปอนเซอร์กีฬาต่างๆที่เป็น extreme อะไรประมาณนี้อย่างที่บอกไป ก็นั่นแหละครับ ผมว่ากระทิงแดงมันมันเจ๋งตรงที่ว่าแบบพอมันพอมันแยกออกมาเสร็จปุ๊บอะมีกลุ่ม segment ของลูกค้าที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงอะด้วยรูปทรงของมันด้วยรสชาติของมันแล้วก็ด้วยอ่า combination ต่างๆที่แบบเออไปทำการตลาดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่มันเก่งตรงที่ว่าคือแบบมีการปรับปรุงสูตรอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็แบบออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาตามมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับในตลาดตอนนี้ก็มีกระทิงแดงแบบโอ้โหหลายหลายอย่างมากนะวันนั้นผมไปดูที่เซเว่นก็แบบมีให้เลือกเยอะมากกว่ากระทิงแดงสมัยก่อนเยอะมากครับผมก็ตอนนี้ก็ถือว่ากระทิงแดงประสบความสำเร็จมากๆแล้วกันเนาะเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆในในประเทศไทยแล้วก็ต่างชาติก็เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่แบบรู้สึกว่าดังไปทั่วโลกละ
เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะโน้ตไว้ถึงความแตกต่างณมุมที่มันการเกิดขึ้นของกระทิงแดงคือว่าตอนแรกสุดเนี่ย ถ้าเป็นเมืองไทยอะค่ะ คือ คือเรากำลังเปรียบเทียบกับ Hale's Blue Boy เนอะ กระทิงแดงเนี่ยถูกมองว่าเป็นภาพลักษณ์ของการใช้แรงงาน
อ่า
ก็คือ
อืม
ดื่มเพื่อให้ตื่น อันนี้คือเราเชื่อมั่นว่า target ของมันน่ะจะไม่ใช่นักเรียนที่แบบทั้งแบบอยากจะสอบหนังสือหนังหาหรืออะไรอย่างเงี้ย ลุคมันเป็นแบบนั้นนะ เหมือนแบบเอายกอย่างเช่นคนอาจจะแบบขับรถบรรทุกมาไกล เฮ้ยไม่รู้จะดื่มอะไรดี ดื่มกระทิงแดงเพื่อให้มีฤทธิ์นะ และในขณะเดียวกันภาพลักษณ์ของต่างประเทศเนี่ยจะเป็นคนละรูปแบบเลย คือว่ากระทิงแดงเนี่ยกลายเป็นผู้สนับสนุนหลักพวกกีฬา extreme ทั้งหลาย
ใช่
อ่าดังนั้นคือมันเป็นเหมือนกับสองกลุ่มอ่ะ คือเราจะเห็นว่ากีฬาพวกประเภท โอ้โห โดดร่มโดดจักรยานวิบากนะ ก็เออ
บูเรดบู
Red Bull เนี่ยจะเป็นสปอนเซอร์ ซึ่งมันทำให้เราเห็นว่า target group ซึ่งกลายว่าประเทศเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นกลุ่มหนึ่งเนาะ ในขณะที่กรณีของต่างประเทศเนี่ยจะเน้นพวกกลุ่มวัยรุ่นนะคนที่ชอบกีฬาท้าทายตรงเนี้ยตัว
อืม
Red Bull เองเนี่ยก็จะเหมือนเข้าไปสนับสนุนเป็นจำนวนมาก ดังนั้นคือมันน่าสนใจนะ เพราะว่าพี่โสพลไม่ใช่คนเดียวที่เจอปัญหานะ จำได้ว่าตอนที่แบบส่วนตัวไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาไป high school เนี่ย เราก็พยายามบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นแบรนด์คนไทย เพราะตอนนั้นเนี่ยเพื่อนก็ทาน
เออ
Red Bull นะ แล้วมันมีความรู้สึกว่าการทานเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกติจนทำให้เพื่อนทุกคนเถียงกลับว่าเฮ้ยไม่
อืม
อันนี้หนักกว่านะ เพราะว่าเราก็รู้ว่าเอ่อ Red Bull เนี่ยต่อมามันมีการร่วมทุนกับชาวออสเตรียใช่ไหมแต่เพื่อนคนอเมริกันก็จะบอกไม่
อืม
อันนี้เป็นบริษัทของอเมริกัน ไม่ใช่ของคนไทย เออ
ซึ่งแบบเรารู้สึกว่าหนักกว่าเดิมอีกนะ
มั่วไปหมดเออโอเค
<chuckles> ประมาณนั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าจริงๆกลายเป็นแบบสัญลักษณ์ไปแล้วอะถึงกีฬา extreme ทั้งหลาย
อืม
แต่ในขณะปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าของไทยเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นภาพลักษณ์เนี้ยที่เด่นชัดเทียบเท่ากับเราเราจินตนาการนะอาจจะเป็นคนรุ่นเก่าก็ได้ว่าเฮ้ยเหนื่อยใดๆ
ใช่
ถ้าอยากให้มีแรงนะนี่ไม่ต้องขอโทษนะคะ
อืม
ห้ามพูดเรื่องยาเสพติด เราอาจจะนึกถึงการกินกระทิงแดงอะไรพวกเนี้ย
ใช่
เราก็รู้สึกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ male dominate นะ อันนี้ถ้าพูดถึงมิติของความเป็นแบบ
เออ
เฟมินิสต์เข้าสู้นะความเป็นหญิงความเป็นชาย
อืมอืมอืม
คือมันเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับชายเพื่อชาย อันนี้ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะ
อืม
แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นภาพลักษณ์ที่โดดเด่นมากจริงๆ แล้วอาจจะทำให้ target group มันชัดอย่างไม่น่าเชื่อด้วยนะว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ มันไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ที่มารองรับสตรีอ่ะ คือบางอันมันจะเห็นชัดเหมือนกันว่าเฮ้ยอันเนี้ย
อืม
beauty drink นะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบโอ้โห
อืมอืม
แมนแมน มาโชว์มาก
แมนแมนมาโชว์มากไม่อารมณ์เหมือนแค่แมนซัมอ่ะที่ออกมาแล้วก็แบบเออจะจะแบบพูดเน้นผู้ชายโดยเฉพาะคือแต่ผมว่าของประเทศไทยเองอ่ะมันจะเห็นเป็นกีฬาประเภทแบบชกมวยน้องหมีท
เออ <chuckles> อี่า
อ่าชกมวยเนี่ยถือว่าก็กลุ่มแรงงานเหมือนกันนะกลุ่มชนชั้นนี้เหมือนกันคือแบบว่าคนที่แบบอ่ะมันเป็นแบบ entertaining ของเขาอ่ะใช่ไหมเวลาเราแบบวันวันหยุดอะอย่างสมัยก่อนอ่ะตอนที่ผมเป็นเด็กอะไรเงี้ยเดินเข้าไปในตลาดอ่ะวันอาทิตย์อ่ะตอนบ่ายๆเราก็จะเห็นเลยแบบโหแบบคนรุ่นคุณลุงอ่ะที่แบบเอ้ยแบบถอดเสื้อแล้วก็แบบมานั่งรวมล้อมวงกันอ่ะเออแล้วก็แบบเอออะไรเงี้ยเขาเขาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีกระทิงแดง
อืม มัน <chuckles>
มีกระทิงแดงเป็นสปอนเซอร์อะไรประมาณนี้เออใช่
อืม มันเว้ยนะคะ
มันเว้ย
เอาละ โอเค ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า คือถ้าภายในประเทศ แล้วก็อาจจะถึงขั้นเป็นข่าวต่างประเทศเนาะ เอ่อ ทั้งกระทิงแดง Red Bull นะคะ ก็ตกเป็นข่าว ซึ่งเราคิดว่าคนไทยทั้งประเทศพูดถึงตอนนี้ก็ ก็คงจะจำเหตุการณ์ได้เนาะ เป็นข่าวอ่า
ใช่
ทั้งหลายทั้งแหล่เลยนะคะ ก็ เอ่อ ซึ่งจริงๆเขาก็จะพยายามอธิบาย มันก็มีสื่อพยายามที่จะ จะอธิบายนะว่า เฮ้ย กระทิงแดงในประเทศเป็นแบบหนึ่งนะ เจ้าของเป็นกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะเป็นตระกูลนี้นะ อยู่วิทยาเนี่ยในขณะที่ถ้าเป็น
อืม
Red Bull ก็จะเป็นของอีกตระกูลหนึ่งนะคะ ก็อันนี้คือเราก็รู้สึกว่าการที่มันเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะ มันก็ทำให้คนเริ่มหันมามอง เอ่อ กระทิงแดงในอีกมิติหนึ่งก็แล้วกันเนาะ แบบ
อืมใช่ครับ
อ่ะมันก็มีการโอ้แตกแยกออกไป ซึ่งอันเนี้ยเราก็ถ้าเป็นอีก issue นึงนะ ในเชิงของเราเองนะ ในมุมมองของ business doing ทั้งหลายเนี่ย เฮ้ย มันก็เป็นความน่าสนใจประการหนึ่งถึงการที่เจ้าสัวหรือเป็นตระกูลที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจในประเทศไทยคนหนึ่งแน่นอนเนี่ย เพราะติดหนึ่งในสิบนะของบุคคลที่หรือตระกูลที่มีความร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยอะไรเงี้ย ก็กลายว่ามันก็มีวิธีการมองเหมือนกันว่า เอ้ยเอ่อ อย่างในหลายๆรัฐเนี่ย ใน ในโลกใบนี้นะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย เขาอาจจะแบบ ถ้าเป็นแบบสังคมตะวันตกเนี่ย อาจจะมีเป็นครอบครัวที่ เอ้ย เขามีการแบ่งสมบัติให้ลูกๆอย่างไร แล้วในต่อมามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างไร อ่ะ ถ้าเกิดว่ามีลูกหลายคน หรือการ เอ่อ แต่งแล้วหย่าแล้วแต่งใหม่เป็นอย่างไรอะไรเงี้ย เราว่าตรงเนี้ยมันมีอะไรที่ซ้อนแห่งความเป็นวัฒนธรรมเอเชียเข้าไปอีกนะคือล่าสุดอะเราไปอ่านอันนึงน่าสนใจดีค่ะ
อืม อืม
คือเป็น Publisher คือเป็นสำนักพิมพ์ชื่อดังแห่งหนึ่งนะเดี๋ยววันหลังเราอาจจะเอาเรื่องนี้มาพูดก็คือว่าปรากฏว่าเสียชีวิตไปแต่ก่อนเสียนะคือเหมือนกับเขาทำมาหลายเจเนอเรชันแล้วแต่คนเนี้ยดันเหมือนกับไปมอบมรดกให้กับคนที่ไม่ใช่คนในตระกูลก็คือมอบให้กับผู้หญิงที่เขารักซึ่งวงเล็บไม่ใช่แม่ของลูกโอ้โหมันก็เป็นเรื่องเป็นราวว่าแบบแล้วจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม อืม
อันนี้อาจจะไปไกลแล้วแต่ว่าเราก็มองว่าในมิติของกระทิงแดงของ Red Bull นะพยายามจะเรียกควบไปเลยกันเนาะมันมีหลายประเด็นที่มันสามารถที่จะมาดีเบตและมาพูดคุยได้อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอทุกท่านก็พูดตรงๆว่าก็คิดถึงทุกท่านนะคะสำหรับทุกวันเสาร์ของเราก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะแล้วก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่ฟังกันจนจบรายการนะทั้งวันนี้นะคะแล้วก็น้องหมีเองนะคะพี่โสพลก็ต้องขอกราบกรานลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในรอบสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
ใช่ครับ สวัสดีครับ